สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้มีดอก 18 นิ้ว ยี่ห้อ PR เข้ามา 4 ดอกนะครับ สภาพสวยนะ เป็นดอก 18 นิ้วโครงหล่อนะครับ วอยเดิมนะครับ เดิมทุกอย่างคือน้องเขาซื้อมาใช้ไม่กี่งานครับ ก็เลยขายออกทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งตู้ทั้งขยายอะไรต่างๆนะ วันนี้ก็จะพามาดูดอกนะครับ นี่คือสภาพยังไม่ได้ปัดฝุ่นนะครับ คือดอกอยู่ในตู้ก็ คือยังไม่ได้ปัดฝุ่นอะไรเนาะนะครับ ผมก็ไม่ได้ทำความสะอาดนะ เพราะว่าจะให้เห็นของจริงไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นดอกเดิมนะ กระดาษเดิมไว้เดิม สไปเดอร์เดิมนะครับนี่นะครับ เป็นแบบกดนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นดอก 18 นิ้วนะครับ กดนะครับ เอาไปทำ sub bass ได้นะครับ เสียงดีนะครับ นะครับ เอาไปทำ sub bass ได้ก็เสียงดีมากครับ มี 4 ดอกครับ 4 ดอกก็ปล่อยที่ดอกละ 1,600 บาทนะครับ ดอกละ 1,600 บาทก็ ไม่รวมส่งนะครับ ราคานี้นะ รับเองที่กาฬสินธุ์นะครับ หรือถ้าท่านไหนอยากให้ส่งก็ค่าส่งตามจริงนะครับ ค่าส่งตามจริงแล้วก็ต้องมีค่าแพ็คด้วยนะครับ เพราะดอกสวยนะ แต่ว่ายังไม่ได้ความสะอาด คือถ้าทำความสะอาดนี่คือใหม่มากนะครับ แต่ยังไม่ได้ทำคือ ขนลงมาจากรถก็ถ่ายเลย เพราะว่าอยากให้เห็นนะครับ สภาพความสวยงามของดอกจริง ๆ นะครับ นะครับ ดอกละ 1,600 นะครับ เอาไปใช้งานยาวๆเลยนะครับ ท่านไหนที่กำลังมองหาดอกลำโพง 18 นิ้วนะครับ สนใจก็ 080 นะครับ 009 1699 นะครับ 080 นะครับ 009 1699 หรือท่านจะ add ID Line มาก็ได้นะครับ Line มี 2 Line นะครับ มีทั้งเบอร์โทรแล้วก็ add จาก ID นะครับผม นะครับ ก็ add จาก ID ก็จะสะดวกมากนะครับ เพราะว่าส่วนมาก Line ที่เป็นเบอร์โทรผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เล่นอยู่นะฮะอาจจะตอบช้า นะครับ หรือท่านไหนที่รีบก็โทรเข้ามาที่ 080 009 1699 ได้เลยนะครับ เพราะว่าดอกเนี่ยสวยงามเลยนะครับ 18 นิ้วนะครับ ราคานี้คุ้มนะครับ เอาไปใช้งานได้ยาวๆ เพราะว่า หน้าดอกยังตึงนะครับ หน้าดอกตึงนะครับ เพราะว่าของเพิ่งซื้อมาใช้งาน ได้ถ้านับงานได้ก็ไม่ถึง 5 งานหรอกนะครับนะครับ ปล่อยออกเขาปล่อยออกเยอะนะ ปล่อยออกยกชุด แต่ว่าตู้เขาก็ใช้ตู้แบบธรรมดานะครับ ไม่ได้ ดีอะไรก็คือเครื่องเสียงบ้านๆนั่นแหละนะครับ ก็เลยปล่อยออกนะครับ ก็เลยนำดอกมารีวิวเผื่อเพื่อนสมาชิกท่านไหนสนใจดอกมือสองนะครับ นะ ก็จะประหยัดนะครับ ประหยัดตังค์กว่านะครับ เพราะว่าสภาพมันดีอยู่นะครับ ก็เลยนำมาให้เพื่อนสมาชิกพิจารณาดูเผื่อท่านไหนสนใจก็ โทรเข้ามาได้ที่ 080 009 1699 ครับผม ดอก 18 นิ้วโครงหล่อนะฮะแม่เหล็กใหญ่ๆนะ แม่เหล็กใหญ่มากนะครับนะยี่ห้อ PR นะครับนะ PR นะสวยงามนะครับผม โอเคครับผม